Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สามร้อย Million Dead Molas สวัสดีทุกคนนะครับ อีเวนต์โมลาโมล่ากลับมาแล้วนะ บอกเลยเป็นอีเวนต์ที่ผมแบบแค้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งเริ่มเล่นไง แล้วผมแบบแพ้ยับเยินมาก รอบนี้ผมมาจัดการครับ ก็ด่าน สามร้อย เนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ มงกุฎนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น หนึ่ง มงกุฎแล้วก็อ่าสี่มงกุฎเลยนะ ป่ะ ก็เคลียร์ไปแล้ว หนึ่ง ด่านนะครับ แล้วต่อมาครับ Left Hard Mode Life Hard Mode อ่ะป่ะลุย ในระดับหนึ่งมงกุฎเนี่ยเราใช้แมวอะไรสู้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็เน้นธาตุลอยนะ เน้นธาตุลอยกับธาตุแดงมาแล้วกัน ธาตุแดงก็คือเจ้าปูอ่ะมันจะเป็นธาตุแดง ส่วนธาตุลอยก็ปลาเป็นธาตุลอยหมดเลยครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มีธาตุน้ำนะมันเป็นธาตุลอยเพราะว่าลอยจากพื้น <laughs> เออเอาโอเคสังเกตง่ายๆนะ อ่ะลุยกันต่อ ตัวที่น่ารำคาญนี่คือตัวนี้ครับ ปลาเทวดาที่มีผมนี่แหละ แต่ว่ารอบนี้เราเก็บเลเวลเก็บอะไรมาเพื่อรอลุยอีเวนต์นี้โดยเฉพาะเลยนะ แสดงว่าเกมนี้ผมเล่นมาปีปีแล้วสิใช่ปะปีหน่อยๆแล้ว เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่เข้ามาเล่นใหม่ๆก็คือเนี่ยมีอีเวนต์นี้พอดี เออ มานี่ไอปูเป็นธาตุแดงนะครับ ถ้ามีแมวส่งของก็จัดการสบายอะ One Step from Heaven อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายปะสุดท้ายของหนึ่งมงกุฎ เดี๋ยวสองสามมงกุฎผมเล่นไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้อัดเนาะ เพราะว่ามันเหมือนเดิมหมดเลย แต่ไอ้สี่มงกุฎอะคือมันจะยากขึ้นเพราะว่ามันบังคับให้ใช้แค่แมวพิเศษกับแมวแรเท่านั้น ซึ่งเราก็เก็บเลเวลมาอย่างดี อาจจะแบบไม่ perfect สมบูรณ์แต่ว่าน่าจะใช้งานได้ โอเคจบไปหนึ่งเซตครับ ทีนี้เราลุยในด่านสี่มงกุฎตึงไปลุย ก็เดี๋ยวก่อนก่อนลุยจัดทีมก่อน ยังไม่ได้จัดทีม ก็เดี๋ยวนะ หาสล็อตที่แบบไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยเอาสล็อตนี้ออกแล้วกัน อ่าโอเค เอ้ย แมวดาวเทียมไม่ได้ใช้ครับ ก็ที่ผมว่าจะใช้ก็จะมีแมวขนมจีบอะเพราะว่าปล่อย wave ได้ เออแล้วเดี๋ยวเอาคุนิโอคุงมาด้วย แต่ว่าคุนิโอคุงใช้งานไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็น Uber แต่ผมจะเอามาให้มันเพิ่มกระเป๋าตังค์เฉยๆเอาตัวไหนอีกดี นี่บาฮามุตครับ นี่ดีกว่าแมวซัมจั๋งชะลอลอยได้ อ่าตัวไหนอีกดี คือ <laughs> แมวแรกับแมวพิเศษนี่ผมนานๆจะใช้ทีเนาะ จะใช้แค่ตัวหลักเฉยๆอะนี่แมวขนมจีบต้องใช้ครับ มีตัวไหนน่าใช้อีกเนี่ย ไม่มีเลยเอาตัวที่เก่งกับธาตุลอยดีกว่า เพราะธาตุแดงเรามี แมวส่งของโจมตีอยู่แล้วแมวผู้บัญชาการเอ้ยเก่งกับธาตุแดงธาตุลอยแหมพอดีเลย ปลาซาดีนปีที่แล้วครับได้มาปีที่แล้ว เก่งกับธาตุลอยด้วยนะแล้วก็หลบหลีกด้วยก็เอามาแล้วกัน เนโค เนโคธาตุลอยอ่ะ เฮ้ยเจนี้ดีกว่า โจมตีระยะไกลธาตุลอยน่าจะใช้ได้อยู่ อืม คุนิโอะคุงมาอีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีอะ ไซบอกแล้วกันมาโอเคเซตนี้น่าจะพอสู้ได้ จากความคิดผมนะ แล้วก็ตอนนี้มีด่านแมวอะไรนะแมวติดเกาะมาด้วยนะครับ ผมเล่นไปหรือยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยเข้าไปเช็ค ปีที่แล้วเล่นไปหรือเปล่าไม่รู้ไง มามาอ๋อตัวนี้ช่วยหยุด เห็นไหมช่วยหยุดปลาได้ด้วยเฮ้ยโอเค เป็นเรื่องราวดีๆด่านแรกผ่านไปโดยดีครับ Only Battle Left Life Hard Mode ปลายลุย ด่านนี้จะมีพวกปลาหมึกอะไรแบบนี้ ปลาหมึกปลาซาดีน เดี๋ยวเราก็ปาดให้เรียบปุ๊บ นี่เรียบร้อยครับ แต่เพิ่ง มันง่ายอยู่เดี๋ยวมันมันน่าจะยากในด่านหลังๆนะ ปลาเทวดาน่าจะโจมตีแรงขึ้นนะครับซาดีนโบน กระดูกปลาซาดีนปลาลุย อุ๊ย ทีเดียวตายเหรอ เอ้า เอ้า เลือดมันน้อยเหรอตัวเนี้ย โจมตีแรงแต่เลือดน้อยเหรอ โดนโมฮอค จิ๋วของผมกัดทีเดียวตุยเลยอะ Sudden Dress ปูจ๋าปูแดง ปูแดงก็ต้องส่งธาตุแดงไปสู้ เอาเอายังไม่ทันได้ปล่อยเวฟเลย นี่เอาแมวส่งของไป สองที ตุย เห็นโอ้โหกระเด็นทั้งแถบครับ แมวส่งของเจ๋งจริง เรียบร้อย One Step from Heaven ด่านสุดท้ายมั้ง เฮ้ยแต่มันมีอีก สองสามด่าน เดี๋ยวค่อยไปลุย จะถึงก่อนไหม หยุดเวลาปุ่มเฮ้ยมันหยุด เฮ้ยมันหยุดไอ้นี่เลยนะหยุดเป็นพื้นที่เลยนะ แต่ตุยง่ายไปหน่อยเนาะแมวผู้บัญชาการ มา โจมตีแรงเหลือเกินไปทั้งแถบ อย่าความยากไปอยู่ตรงนี้แหละ ไปแมวจก แมวใส่บอกท่าโจมตีเหมือนท่าจกอะ ไปบาฮามุด อ้าวไม่ติดตุ้มตามเหรอ เออต้องติดตุ้มตามเลยนะ บาฮามุดรับจบครับ เรียบร้อยสำเร็จภารกิจด้วย เฮ้ยได้ตัวแมวสี่ใบเลยล่ะ ตัวแมวตัวแรกนะครับ โอเคก็คลิปนี้เรียบร้อยผ่านไปหนึ่งด่านเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ มาขูดหน่อยครับก่อนจบ รางวัลที่หนึ่งต้องมานะ วันเดือนปีตึ้ง รางวัลที่สามเลยโห รางวัลต่ำสุด โอเคทุกคนไปแล้วนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย